แม่โบคะประจำเดือนหลังคลอดมาช้าสุดกี่เดือนคะแม่ และแม่โบคะให้นมลูกอยู่ไม่ได้ฉีดยาคุมไม่ได้กินยาคุมอะไรใด ๆ เลยนะคะแม่แต่ประจำเดือนยังไม่มาเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดคุมกำเนิดเนาะ TikTok โบ Nurse Kids LINE Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ คุณแม่ถามแม่โบมานะคะ บอกว่าแม่ประจำเดือนหลังคลอดมาช้าสุดกี่เดือนคะคำตอบก็คือว่าคุณแม่จะต้องมาดูก่อนเนาะว่าตัวเองค่ะได้ให้นมแม่ไหมหรือว่าไม่ได้ให้นมแม่ ถ้าในกรณีที่คุณแม่คลอดลูกมาแล้ว และไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ กรณีนี้นะคะ หลังจากที่น้ำคาวปลาหมดเนาะก็จะเกิดกระบวนการนะคะของการไข่ตกนะคะ หรือว่าตกไข่นะ แล้วก็จะทำให้เราอะค่ะกลับมามีประจำเดือนก็คือสามารถมีประจำเดือนได้เร็วเลยเนาะภายหลังจากที่น้ำคาวปลาของเราหมดนั่นเองนะคะ อันนี้คือในกรณีคุณแม่นะคะ ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะประจำเดือนจะมาเร็วหลังคลอด แต่สำหรับคุณแม่นะคะที่คลอดลูกมาแล้ว ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ กรณีนี้นะคะ ระหว่างที่เราอะค่ะให้ลูกกินนมแม่นะคะ จะมีฮอร์โมนนมแม่ไปกดฮอร์โมนเพศไว้นะคะ ก็เลยจะทำให้คุณแม่นะคะ ไม่มีประจำเดือนนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ให้นมลูกหรือ ประจำเดือนมาช้านะคะเนาะซึ่งถามว่าแล้วจะมาช้าแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอะค่ะได้ให้นมลูกนะคะถี่บ่อยแค่ไหนนะคะเนาะหรือแม้กระทั่งคุณแม่บางคนก็ให้นมลูกถี่บ่อยเหมือนกัน ก็ประจำเดือนมาเร็ว อันนี้ก็คือเจอได้ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลดังนั้นนะคะ ถ้าคุณแม่คลอดลูกมาแล้วได้ให้นมลูกนะคะ การที่คุณแม่ให้นมลูกฮอร์โมนนมแม่จะไปกดฮอร์โมนเพศไว้ จะทำให้คุณแม่นะคะ ประจำเดือนมาช้าหลังคลอดนะคะ หรือไม่มีประจำเดือนเลยตลอดระยะเวลาที่คุณแม่นะคะ ให้นมลูกนั่นเอง อันนี้โอเคไหมอืมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะ ต้องมาดูว่าคุณแม่ค่ะ ได้ใช้วิธีการคุมกำเนิดอะไรไหมหลังจากที่คลอดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการฝังยาคุมนะคะเนาะการฉีดยาคุมหรือแม้กระทั่งการกินยาคุม ไม่ว่าจะเป็นการส่วนของการที่ฝังยาคุมหรือฉีดยาคุมนะคะหลังจากที่เราฝังหรือว่าฉีดยาคุมคุณแม่บางคนก็คือไม่มีประจำเดือนเลยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเจอได้ และคุณแม่นะคะที่กินยาคุมกำเนิด โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดนะคะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะหรือว่ายาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ผลข้างเคียงของยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะ ไม่มีประจำเดือนเลยตลอดระยะเวลาที่คุณแม่กินยาคุมกำเนิดประเภทนี้ อันนี้ก็คือสามารถเจอได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดนะคะก็มีส่วนที่ทำให้ประจำเดือนมาช้าหลังจากที่คลอดลูกได้นะคะ และก็นอกจากนี้ก็คือเกิดจากความเครียด คุณแม่บางคนนะคะมีความเครียด ความเครียดก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้ประจำเดือนของเราอะค่ะมาช้าได้ และนอกจากความเครียดเองนะคะก็อาจจะเกิดจากการที่คุณแม่บางคนนะคะปล่อยให้น้ำหนักตัวค่ะเพิ่มขึ้นเยอะมากเนาะหรือว่าปล่อยให้น้ำหนักตัวนะคะลดลงฮวบเยอะมากนะคะการเพิ่มขึ้นที่มากของน้ำหนักตัวหรือว่าการลดลงที่มากของน้ำหนักตัวก็อาจจะทำให้ประจำเดือนของเราค่ะมาช้าหลังคลอดได้นะคะหรือคุณแม่บางคนนะคะมีโรคบางอย่างนะคะที่ซ่อนอยู่เนาะหมายถึงว่าคุณแม่ค่ะอาจจะมีโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์นะคะเนาะที่อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะไม่มีประจำเดือนซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีอาการร่วมอย่างอื่นเนาะยกตัวอย่างเช่นมีผมร่วงขนร่วงอ่านะคะเนาะหรือว่าเอ่อกินข้าวเยอะแต่ว่าน้ำหนักตัวเอ่อไม่เพิ่มอะไรเงี้ยคือมันจะมีอาการร่วมนะคะเนาะในส่วนของการที่มีโรคบางอย่างนะคะหรือคุณแม่นะคะ มีโรคทางผู้หญิงนะคะยกตัวอย่างเช่น หลังคลอดมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเราอะค่ะตรวจเจอว่าโรคทางผู้หญิงเนาะไม่ว่าจะเป็นที่มดลูกนะคะหรือว่าปีกมดลูกอะไรต่างๆเนี้ยค่ะเนาะแต่ในส่วนของโรคทางผู้หญิงเองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการร่วมอย่างอื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีในส่วนของการที่แบบปวดท้องอ่านะคะเนาะหรือว่าคลำพบก้อนที่หน้าท้องท้องบวมผิดปกติอะไรพวกนี้นะคะเนาะอืมอันนี้คือโรคทางผู้หญิงนะคะที่อาจจะทำให้เราอะค่ะไม่มีประจำเดือนหลังคลอดได้เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการที่แบบเอ๊ะทำไมประจำเดือนหลังคลอดมาช้านะคะคือก็คือขึ้นกับปัจจัยเหล่านี้นะคะคุณแม่ต้องกลับไปเช็คดูว่านะคะคุณแม่ค่ะเข้าได้กับปัจจัยข้อไหนนะคะแล้วก็คุณแม่อีกท่านหนึ่งนะคะที่ถามมาบอกว่าให้นมลูกอยู่นะคะไม่ได้กินยาคุมไม่ได้ฉีดยาคุมอะไรเลยค่ะแม่โบนะคะประจำเดือนหลังคลอดยังไม่มาเลยนะคะผิดปกติไหมนะคะในส่วนของตรงนี้ก็คืออย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะฮอร์โมนนมแม่จะไปกดฮอร์โมนเพศไว้ก็เลยจะทำให้คุณแม่ค่ะประจำเดือนมาช้าหลังคลอดหรือไม่มีประจำเดือนเลยตลอดระยะเวลาที่คุณแม่นะคะให้นมลูกนั่นเองค่ะก็คุณแม่ที่ถามคำถามนี้เข้ามาก็คงจะได้รับคำตอบไปแล้วนะคะหากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยคุณแม่ท่านอื่นมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ